One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับข่าวที่ดูเหมือนจะสร้างความประหลาดใจให้กับสังคมก็คือมีตำรวจห้านายในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนื่องจากถูกศาลสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายเพราะไม่จ่ายหนี้สินและยังมีตำรวจอีกกว่า สามพัน นายที่อาจจะถูกฟ้องเป็นบุคคลล้มละลายและต้องออกจากราชการนะครับอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ชีวิตของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มีหนี้สินพอกพูนติดตามเรื่องนี้จากคุณวีรยุทธ์วิริยะสัจจิตครับ
ชีวิตผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ของร้อยตำรวจโทสัตตะพงษ์กัญญารองสารวัตรธุรการสภ.ดงเย็นจังหวัดอุดรธานีต้องพบจุดหักเหครั้งสำคัญเมื่อถูกศาลสั่งเป็นบุคคลล้มละลายและกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนจบอนาคตบนเส้นทางสายผู้พิทักษ์กฎหมายที่ยาวนานกว่า สามสิบ ปี ร้อยตำรวจโทสตะต้องแบกรับภาระหนี้สินที่ไม่ได้ก่อจากการค้ำประกันเงินกู้ให้เพื่อนตำรวจเป็นหนึ่งล้านบาทเมื่อเพื่อนขาดส่งธนาคารออมสินหนี้สินก็เริ่มพอกพูนสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการเป็นบุคคลล้มละลาย ร้อยตำรวจโทสตะอาศัยอยู่กับครอบครัวใหญ่ทั้งหมดเจ็ดชีวิตภายในบ้านเก่าชั้นเดียวหมู่สิบห้าตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มีแม่ซึ่งป่วยหนักด้วยโรคไตเสื่อมระยะสุดท้ายค่ารักษาพยาบาลครั้งละ สองหมื่น บาททุกหกสิบวันส่วนพ่อก็ชรามากแล้วและยังมีลูกวัยกำลังเรียนอีกสี่คนที่ต้องดูแลขณะที่เขากับภรรยาเลิกรากันไปนานแล้วจากปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้น
ของผมในส่วนของผมนี่ผมไม่มีปัญหาเรื่องการส่ง
ครับ
แต่มีปัญหาเรื่องของน้อง อีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่อง การใช้จ่ายในครอบครัว
ครับ
ไม่มีวินัยในการส่งธนาคาร มันก็เลยเกิดปัญหาฟ้องร้องขึ้นมา เราเราก็พยายามติดตาม
ครับ
แต่ว่ามัน ตามน้องเขาไม่ได้
ร้อยตำรวจโทสตะวิงวอนขอให้ผู้บังคับบัญชาเห็นใจให้กู้ยืมเงินสหกรณ์ตำรวจนำไปใช้หนี้ที่ไม่ได้ก่อเขาเคยปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับใบประกาศเกียรติคุณเป็นผู้อุทิศตนด้วยความเสียสละอย่างกล้าหาญจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่จึงหวังว่าจะได้รับความเมตตา การค้ำประกันเงินกู้หนึ่งล้านบาทให้กับเพื่อนตำรวจทำให้ร้อยตำรวจโทสตะพวงกัญญาซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องกลายเป็นบุคคลล้มละลายออกจากราชการนะครับครอบครัวของเขาหกชีวิตที่อยู่ข้างหลังได้รับความเดือดร้อนอย่างมากครับ ร้อยตำรวจโทสตะเป็นตำรวจหนึ่งในห้านายที่ถูกให้ออกจากราชการแต่ยังมีโอกาสยื่นอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วันรวมทั้งยื่นร้องต่อศาลปกครองขอคุ้มครองชั่วคราวด้านพลตำรวจตรีชัยยัตสายถิ่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีชี้แจงว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงตำรวจทั้งห้านายก่อนมีคำสั่งให้ออกจากราชการหากไม่ทำก็อาจถูกฟ้องร้องฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่บางคดียืดเยื้อมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทั้งนี้ได้เสนอทางออกให้สหกรณ์ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีและธนาคารออมสินแบ่งสัดส่วนทยอยหักเงินจากตำรวจที่เป็นลูกหนี้แทนเพื่อให้โอกาสตำรวจเหล่านี้กลับเข้ารับราชการ
ถ้าหากว่าเขาไปเคลียร์กับทางธนาคารแล้วก็ศาลมีคำสั่ง พ้นจากการเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยเขาก็สามารถยื่นคำร้องขอกลับเข้ารับราชการแต่ตรงนี้ก็ต้องอยู่ที่ หน่วยเหนือจะพิจารณาว่าจะรับกลับเข้ารับราชการหรือไม่นะครับ
ปัจจุบันมีตำรวจอุดรธานีถูกฟ้องร้องเรื่องหนี้สินกว่า สามร้อย นายมากที่สุดกว่าทุกจังหวัดส่วนหนึ่งเกิดจากสหกรณ์ตำรวจอนุมัติให้กู้เงินได้ สอง ล้านบาทบวกกับเงินกู้ธนาคารออมสินอีก หนึ่ง ล้านบาททำให้ตำรวจเหล่านี้มีปัญหาขาดสภาพคล่องในการชำระหนี้และมีตำรวจอีก ยี่สิบ นายถูกฟ้องล้มละลายในชั้นศาลแล้วเฉพาะกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่มีตำรวจถูกฟ้องล้มละลาย ห้าสิบสอง นายโดยผู้บัญชาการอยู่ระหว่างการเจรจากับสถาบันการเงินให้ตำรวจที่เป็นลูกหนี้ผ่อนชำระเพื่อไม่ให้ตกเป็นบุคคลล้มละลายและไม่ถูกให้ออกจากราชการอีก วิรยุทธ์วิริยะสัจจิตรายงาน
One News ตรงไปตรงมา